สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ฮะกับช่องร็อกกี้ อินดี้สายจ๊วดครับ ตอนนี้เราก็มาพบปะกันยามเช้าๆนะครับ กับบรรยากาศหนาวๆนะฮะ เต็มไปด้วยกลิ่นอายของหมอกควันนะ <laughs> อันนี้หมอกนะครับ หมอกของจริงครับ หมอกของจริง ตอนนี้ก็อยู่กันที่บ้านถนนฮะ อยู่ที่บ้านถนนนะครับผม โอ้โห บรรยากาศดีมากครับ ตอนนี้ก็ 6 โมงเนาะ 6 โมงกว่าแล้วล่ะ เพราะว่าผมตื่นมาตั้งแต่ตี 5 ผมว่าจะถ่ายให้พี่ๆน้องๆดูตั้งแต่ตี 5 แล้ว โห ตอนตี 5 มันมากกว่านี้อีก ตอนนี้พอมันเริ่มมีแสง มันก็เลยมองภาพอะไรชัดขึ้นนะครับ แต่ก็หมอกนี่ยังแบบหนามากนะครับ หนามาก นี่ครับผม นี่ฮะ โอ้โห เป็นไงครับผม บรรยากาศ ก็ตื่นขึ้นมาก่อกองไฟไว้นะฮะ หนาวครับ อันนี้ก็วิ่งกันปากบ่อครับ นี่ฮะ ขุดสระ จารย์ชูขุด แล้วก็วิ่งไปเทกันตรงนู้นฮะ ตรงที่ของเขาสุดหัวนาเขา เอ้ย ไม่ใช่ดิ ตรง เขาเรียกว่าอะไร ท้ายหมู่บ้านอ่ะ เออ เราอยู่ท้าย อยู่ปลายนานะ เขาเรียกเราอยู่ปลายนา เขาอยู่หัวนานะ เราก็วิ่งไปเทกันที่นู่นนะครับ บรรยากาศวันนี้นี่ เย็นดีมาก ไม่ถึงกับหนาวครับ แต่ว่าเย็นนะ เย็นเย็น อันนี้ขุดสระนี่ครับ จารย์ชูขุด ก็จะขุดมาถึงนี่ครับ นี่ ตรงที่อยู่ตรงนี้นะฮะ ประมาณยาว 20 กว้าง 15 ครับ สระลูกนี้ฮะ นี่ฮะ ร้อนครับ นั่นร้อนนะ ร้อน มันร้อนนะครับ ไอ้คนหนึ่ง นี่ครับ เดี๋ยวผมก็จะไปตั้งเตานะ ตั้งเตาต้มน้ำไว้ให้น้องๆมันหุงข้าวกัน เช้าๆฮะ กับบรรยากาศสดชื่น ไม่ใช่เอิร์ธนะ <laughs> เนี่ยผมอยากได้ฟืนตรงนี้มากเลยเนี่ย มันไม่มีฟืนเนี่ย เดี๋ยวจะให้อาจารย์ชูปักลงมาสักหน่อย นี่คือถนนใหญ่นะครับ นี่ ตรงนู้นน่ะ นั่นๆๆ ถนนใหญ่ครับ นี่ สาย 24 ครับ ตอนนี้เราก็วิ่งกันอยู่ติดถนนใหญ่และสาย 24 เลยนะ FC ท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาอยากจะแวะเข้ามาเยี่ยมเยือนทีมงานก็ จอดรถได้นะครับ แต่ว่าอยู่ฝั่งขาเข้านะครับ อยู่ฝั่งบ้านถนนนะ บ้านถนน แล้วก็บ้านถนนชัยนะครับ แต่ที่ติดถนนใหญ่เลยคือหมู่บ้านถนนนะฮะชื่อบ้านถนน ปากทางเข้าบ้านถนน จะมีซุ้มประตูกับศาลานะครับ มันก็จะมีซอยอีกซอยหนึ่งที่อยู่ถัดจากศาลามานิดนึงนะครับ วิ่งเข้ามาเลย เจอพวกผมเลยนะครับ อู้ ใครเอาวัวมาปล่อยแต่เช้าเลยครับนุ่น อู้เจ้าของเขาเอาวัวปล่อยแต่เช้าเลยนั่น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  โอ้โห มันบ่หนาวบ่งัวนี่เหรอ <laughs> มึงบ่ฮู้จักหนาวบ่งัว นี่ครับก็มีไอ้บ้าๆบอๆอีกคนหนึ่งมันเริ่มตื่นนะ เห็นไหมอยู่มันก็ตะโกนโวกเวกโวยวายในรถมันคนเดียวนะครับ เป็นไงล่ะ เดี๋ยวผมก็จะ ไปก่อไฟ ติดเตาเอ้ยไปติดไฟตั้งน้ำโอ้ มันหนาวไหมเว้าพิษเว้าถือกอยู่พี่น้องเอ้ย เช้านี้ตื่นขึ้นมาก็ล้างหน้าแปรงฟัน แล้วก็ เป่ากงเป่ากองเรียบร้อยแล้วครับ เนื่องจากเมื่อคืนนี้เลิกกันเกือบทุ่มหนึ่งครับ เลิกวิ่งกันเกือบทุ่มหนึ่งเลย ตอนนี้ก็ฟันออกปากครับ <laughs> นี่ครับผม โอ้นะเริ่มลงมาแล้ว ขยับขยื่นกันสักทีหนึ่งนะไอ้พวกนี้ เราตั้งไฟก่อนครับ ตั้งน้ำก่อนเด้อ มาดู โรงครัวครับโรงครัว เมื่อวานทอทงนี่หลับลึกครับ เมา เกือบไม่ได้กินข้าวกันแล้วโรงครัวไม่ยอมมานะ ดูดิมาถึงปุ๊บก็ถอนถอนฮะถ้าแกจัดให้ครับ โอ้ นี่แหละผลพลอย ผลพวง นี่ก็ตั้งเตาเรียบร้อยครับ ก็ต้มน้ำไว้ให้ทีมงาน ผมหุงไม่เป็นครับ หุงแบบ หุงหม้อผมหุงไม่เป็นนะ แต่ว่าผมก็พยายามทำอะไรที่ผมช่วยได้ เช้าๆนะครับ แล้วก็ให้เจ้าธงหรือเสี่ยบอยมาคอยดู ตอนนี้ยังไม่มีใครตื่นครับ ตื่นอยู่สองคนนี่แหละ เห็นไหมมันเอาฟางไปใส่หมดเลยทีนี้ หมดเลย เอาเป่าไฟขึ้นให้มันลุกตัวนี้
เดี๋ยวมันลุกแล้ว
นี่ เอาดิมันจังสีมันกะ นี่ดิเออ พอดีฟืนไม่ค่อยมีฮะ หาฟืนยากมากมาถึงที่นี่ เมื่อคืนนี้ผมเดินหาฟืน นี่ผมไปลากมาไอ้ค้อนใหญ่ๆนี่ มันมีฟืนอยู่นู่นเห็นไหมนะนั่นนะ <laughs> ต้นไม้แห้ง แต่มันไม่ยอมหักลงมาครับ นี่กิ่งไม้แห้งนี่ก็ไม่ยอมหักลงมาเลย
หนืดแห้งเนาะทางนี่ เอ้ย
วันนี้ก็ต้องมีแน่นอนฮะ
แลนแมน
ผมคิดว่าเจ้าเก่าแน่นอนครับวันนี้พี่น้อง
เฮ้ยบ่ให้เหลี่ยมดอกมันนี่เศร้าเห็ดแล้ว เลิกแสดงแล้ว
เอาพี่ๆน้องๆช่วยเป็นสักขีพยานนะฮะไอคนที่มันบอกมันจะไม่จมนะ
เลิกแสดงแล้วเหยียบแม่งเลยเดียวเลย
นี่ครับเราจะมาคอยดูกันนะว่าไอคนที่อยากจะไม่จมนะ
ผมไม่อยากลั่นผมอยากไปเรื่อยๆเนาะ
นี่ครับ ตอนนี้ก็คือหาเหลี่ยมหาลายเอาเองนะฮะเส้นทาง น้ำหมอก
ไปปานงูว่ะ
หมอกก็เริ่มจางไปแล้วครับ เพราะว่าไอ้ฝั่งเนี้ยมันเป็นถนนใหญ่นะครับ คือแรงลมที่ปะทะกับอากาศมันจะเยอะกว่าใช่ไหมหมอกฝั่งนี้มันก็เลยจะหมดเร็วครับ เพราะว่ารถวิ่งตลอด24ชั่วโมงเลยเหมือนชื่อถนนเลยครับสาย24แต่ฝั่งนี้นี่เห็นไหม คือความนิ่งของอากาศครับหมอกก็ยังจะเยอะอยู่เหมือนเดิม อย่างจุดที่พวกผมอยู่เนี่ย ถ้าไปมองจากจุดอื่นเข้ามา ก็หมอกเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าเราอยู่ตรงกลาง จุดศูนย์กลางที่ถ่ายให้พี่ๆน้องๆ FC ได้ดูนะ ก็เลยเหมือนไม่ค่อยมีหมอกนะครับ เนี่ยแต่ที่จริงแล้วนี่โหเป็นไงอ่ะ นี่ วันนี้ตื่นขึ้นมาทีแรกก็ตกใจเหมือนกันครับหมอกมันเยอะอย่างนี้ ฮะ อันนี้ก็นอนที่นี่ครับนี่ นอนที่ ติดกับโคกหนองนาเขานะครับ อันนี้เขาเปิดไฟทั้งคืนนะ เนื่องจากว่าไฟที่เขาใช้เป็นไฟโซลาร์เซลล์ เปิดปิดโดยอัตโนมัติครับ เจอแสงสว่างก็ ปิดนะฮะ พอ พบค่ำเริ่มมืดก็จะเปิดเองนะครับผม เขาใช้แบบโซลาร์เซลล์ฮะ พลังงานแสงอาทิตย์ นี่บ้านหลังนี้เห็นไหมไอ้ที่จุดดำๆบนหลังคานี่ครับนี่เดี๋ยวชี้ดูนี่ คืนนี้ก็ นี่ครับมีแต่ต้นไม้ใหญ่ที่จอดที่นอนเนาะโอ้มีต้นไม้ใหญ่จริงๆครับ แต่ละต้นนี่บิ๊กๆทั้งนั้นเลยให้ดูนะ นี่ ปกติแล้วเสียตะเป็นคนกลัวนะเป็นคนขี้กลัว เวลานอนก็เลยต้องจอดหัว รถหันเข้ามาหาเพื่อนอย่างนี้ครับ นี่ ต้นไม้ใหญ่ โอ้ ต้นแต่ต้นนี้นี่ใหญ่มาก ประมาณ2 คนโอบนะ นู่น นะครับ ประมาณ2 คนโอบได้ มีแต่ต้นไม้ใหญ่ ขอหวยเลยดีไหมพี่น้อง <laughs> ขอหวย ชิบหายแล้วแก๊สหมด บอย แก๊สหมดจริงๆแน่เลย
เอียงรถไอ้
เวรแล้วครับ
ลงเลย นอนลงรถ เดี๋ยวมึงกินอยู่ดอกเขาอะ
เวรแล้วพี่น้อง แก๊สน่าจะหมดครับ
เร่งให้มันไอ้นี่รถไอ้ เร่งให้มันเดือด เอาใส่เลย
เพิ่มพลังงานไฟฟ้ากัน <laughs> ตอนนี้ต้มน้ำเพื่อให้มันเดือดไวๆครับ แล้วก็เอาข้าวลง มันจะได้ประหยัดแก๊สไปในตัวด้วย สงสัยต้องกินไข่ปิ้งกันแล้วครับวันนี้ นู่นครับไฟ นู่นนะ ไข่ปิ้งจะไข่ปิ้งเลยแหละนู่นนะกองไฟครับ เราไปเปลี่ยนแก๊สแล้ว หาที่เปลี่ยนแก๊สอะ
4,500 มาตั้งบัก 2 ปีแล้ว ขี้คร้านเฮ็ดวันนี้ พอเฮ็ดไปเฮ็ดมา ไอ้ยะ
นี่ครับ
เรื่อยๆ ไป
ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครตื่นนอกจากผมกับเสี่ยบอยนะ เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันต่อคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมก็ขออนุญาตไปแต่งองค์ทรงเครื่องก่อน แต่งตัวบนรถก่อนเด้อ เก็บผ้าก่อนครับ ผ้าขี้ริ้ว ผ้าเช็ดรถ มือเลอะเปื้อนหมดแล้ว เป่ากองเมื่อกี้นะฮะ บายบายครับผม อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับ กับบรรยากาศที่สดชื่น <laughs> ไอ้เอิร์ธ <laughs> บายบายครับ บายบายครับพี่น้อง สวัสดีครับ